จากคำสัญญาว่าจะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่การหารือแนวทางในการจัดทำรัฐธรรมนูญ จากคำสัญญาว่าจะเลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดนำร่อง ตอนนี้ก็เหลือเพียงการฟื้นคืนชีพผู้ว่า CEO มาถึงวันนี้ผมยังเชื่อลึกๆนะครับ ว่าท่านนายกยังอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ท่านเคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน แต่ถ้าจะเรียนอย่างตรงไปตรงมาครับณวินาทีที่ท่านตัดสินใจเทหมดหน้าตัก และยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้มาซึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านได้แถมกลับมาด้วยครับ คือกรงขังและโซ่ตรวนที่มาล้อมรอบตัวท่าน และที่ไม่อนุญาตให้ท่านนั้นเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองให้อำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชน ดังนั้นครับท่านประธาน หากท่านนายกยังอยากจะเป็นนายกแห่งการเปลี่ยนแปลงตามที่ท่านใฝ่ฝัน ผมคิดว่าท่านต้องแสดงความกล้าหาญมากกว่านี้ครับ ในการผลักดันวาระทางการเมือง และวาระทางประชาธิปไตย แม้วาระเหล่านั้นอาจจะขัดกับผลประโยชน์ของพรรคร่วมรัฐบาล และเครือข่ายอำนาจเดิมที่อยู่เบื้องหลังการเข้าสู่อำนาจของท่าน แต่หากหลังจากวันนี้แล้ว ท่านยังเลือกที่จะนิ่งเฉย และเดินตามเพียงแค่ ถ้อยคำในคำแถลงนโยบายฉบับนี้ ผมเกรงครับ ว่าประชาชนจะไม่จดจำรัฐบาลนี้ ว่าเป็นรัฐบาลเศรษฐาครับ แต่เขาจะจดจำว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเศษส่วนครับ ที่ทำได้เพียงแค่เสี้ยวเดียวของสิ่งที่ท่านนายกสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน และที่ไม่ยอมให้รัฐมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างตามที่ประชาชนนั้นต้องการและถวิลหาครับ ขอบคุณครับท่านประธาน